ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก พฤษภาคมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ครับผม เด่นล่างแบบสองตัวท่านผู้ชม ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมเจ็ดสองนะเจ็ดสอง แบ่งปัน สองตัว เจ็ดสองชนสองท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันทางหลักร้อยสิบหน่วย แล้วก็แบ่งปัน ชุดสามตัวด้วยเต็มสองนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันเด่นเต็มสองนะท่านก็จับชุดศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่เจ็ดหกเจ็ดหกเก้าเจ็ด ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกหกสองสองแปดสองห้าห้าก็ไล่ไปนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากครับผมแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ อไก่เกี้ยว อไก่เกี้ยวนะ แบ่งปันสองสูตร สูตรที่หนึ่งแปดศูนย์สอง สูตรที่สองหนึ่งสองสามเด่นหนึ่งกับสาม และก็ เน้นสี่คู่เน้นสี่คู่ ก็จับคู่เอาเองนะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน อีกแล้วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ สูตรสามตัวคูณหกประตู เจ็ดสองสอง แปดแปดสามกลับตัว ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันหนึ่งสามสอง หนึ่งสามหก หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าหก เก้าสามสอง เก้าสามหก เก้าเก้าสอง เก้าเก้าหก ห้าสามสอง ห้าสามหก ห้าเก้าสอง ห้าเก้าหกนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณแนวทางที่ ที่แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สูตรสองตัวบนนะท่านผู้ชม หกสามแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดแปด แนวทางใหม่นี้ครับผมหนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม สองสี่สอง สองสี่สามหลักร้อยหนึ่งกับสอง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่นล่างชน เด่นล่างชนนะท่านผู้ชม แบ่งปันชนแปดเจ็ดคู่เดียวนะ แปดเจ็ดคู่เดียวแปดห้าแปดเจ็ด ท่านนี้ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งก็ชนเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆข้อมูลต่อไปครับผมใบนี้ สตางค์ดับล่างนะสตางค์ดับล่างท่านผู้ชม ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็ดับผ่านนะท่านผู้ชมนะดับผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้วดับคู่หกสี่ หนึ่งเก้าศูนย์หกสามห้าเก้าสาม ห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด สี่แปดสาม สี่แปดสองสองแปดศูนย์ คู่ดับ คู่ดับสองตัวล่างสตางค์ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเจ๊จินดาวิ่งสองตัวเดียว คู่เก้าสองหกสอง วิ่งห้าตัวเดียว ชุดเดียวศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดห้านะครับผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับ Panpan แบ่งปันในทางหลักหน่วย แบบห้าตัว นอลอหน่วยล่าง แบ่งปันหกเจ็ดแปดเก้าสามหก เจ็ดแปดเก้าสาม แบ่งปันห้าตัว ก็แนวทางที่แล้วหกเจ็ดแปดเก้าสามก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเจ็ดแปดเก้าสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ชวโรขน์สิบบน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะท่านผู้ชม แบ่งปัน แบ่งปันหกตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับเด่นล่าง แบ่งปันแปดศูนย์สามเจ็ดสี่ แปดศูนย์สามเจ็ดสี่นะวันชาย วันชายเจ้าเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วย หลักหน่วยนะท่านผู้ชมนบหน่วยบน สามห้าเจ็ด แปดนะสามห้าเจ็ดแปด แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็แนวทางที่แล้วสามห้าเจ็ดแปดแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามห้าเจ็ดแปด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเด่นล่างชนนะ อาเทพ และก็คนวาคันสองท่านรวมชนเด่นล่าง ศูนย์เจ็ดนะท่านผู้ชมศูนย์เจ็ดนะ แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ สี่สูตร วิ่งบนล่าง อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วสี่ สามสี่สามเก้าสามห้าสี่สามสี่สามเก้าสามห้า ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ใบนี้ครับผมแบ่งปันชุดเดียวสามตัว แปดสามแปด แปดสามแปดนะ ชุดเดียวสามตัวให้พิจารณา ในทางที่แล้วแปดแปดสาม สามแปดแปด ต่อไปครับผมใบนี้ดับคู่ล่างไปกลับกุ้งนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมดับคู่ศูนย์หนึ่งแปดสามสองแปดหนึ่งสองเจ็ดแปด ศูนย์สองหกแปดสองแปดเก้าศูนย์นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย แบ่งปันแนวทางร้อยสิบหน่วย สี่สูตรนะท่านผู้ชม สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองที่สามที่สี่นะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม ห้าหกสามแปดเก้าสี่ สองสองเจ็ดสามแปดแปดนะในท่านใหม่นี้ก็เก้าสามสี่ห้า เก้าสามสี่ห้านะท่านผู้ชมนะสี่ตัวนะ สี่ตัวให้พิจารณา จับชุดเอาเองนะท่านผู้ชม วิ่งร้อยสิบหน่วยนะวันชายเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยอให้แบ่งปันเจ็ดเก้า แปดเก้าเก้าเก้าอดีตที่แล้วแปดแปดผ่านนะสามแปดแปดผ่านตรงเลย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าขอบคุณอย่างมากครับผม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม